ตึงหนักมากชาวเน็ตถามพระเอกนางเอกคู่นี้เขาไม่ถูกกันเหรอ ความมึนตึงเป็นเหตุทำให้ชาวเน็ตสงสัยซะแล้วสำหรับคู่พระนางช่องวันสามสิบเอ็ดอย่างตรีภรภัทรและเพลงขวัญ ณัตยาซึ่งคู่นี้ไปร่วมงานอีเวนต์หนึ่งและแทบจะไม่พูดคุยและมองหน้ากันเลยทั้งทั้งที่อยู่ช่องเดียวกันและ เคยร่วมงานกันมาแล้วในละครเรื่องพาตุฆาต เป็นเหตุให้ชาวเน็ตรายหนึ่งไปตั้งกระทู้ถามในเว็บดังว่าตรี เพลงขวัญเขามีปัญหาอะไรกัน unfollow ไอจีออกงานด้วยกันแต่ไม่คุยกัน ไปเจอใน ติ๊กต็อก ออกงานล่าสุดดูตึงมากไม่คุยไม่มองหน้ากันเลยทั้งสอง คลิปอ่านคอมเมนต์ก็มีหลายคนรู้สึกเหมือนกันจำได้ว่าเขาเคยสนิทกันมาก ตรีเคยบอกในรายการเอกกี้ว่าสนิทกันเกินไปไปดูไอจีทั้งคู่ตอนนี้ก็ไม่ได้ติดตามกันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ใครตามคู่นี้พอจะทราบบ้างไหมคะจะมีหวังได้เห็นเขาเล่นละครคู่กันอีกไหม งานนี้กินแหนงแคลงใจกันเหมือนอย่างที่ชาวเน็ตเขาว่ามาหรือเปล่า เอาเป็นว่าคงต้องรอฟังเจ้าตัวทั้งคู่เคลียร์กันอีกที